พะเยาเองก็มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับให้ทุกภาคส่วนดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้นเป็นการสกัดกั้น ยับยั้งต่อสู้กับโรคไวรัสโควิด -19 โควิด -19 นะครับ สำนักงานจังหวัดพะเยานะครับมีการตั้งจุดคัดกรองวัดไข้ข้าราชการและประชาชนทุกคนที่เดินทางเข้ามายังศาลากลางจังหวัดพร้อมกับใช้เจลล้างมือฆ่าเชื้อ ตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จิตอาสาพระราชทานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนะครับได้ออกให้ความรู้วิธีการล้างมือที่ถูกต้องรวมถึงการป้องกันแก่เจ้าหน้าที่ในศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาด้านนายกมลเชียงวงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวว่าได้ออกมาตรการตรวจเข้มในสถานที่สำคัญรวมถึงด่านชายแดนถาวรบ้านฮวกอำเภอภูซางสั่งระงับการเดินทางเข้าออกของบุคคลต่างด้าวส่วนกรณีการเดินทางของแรงงานจากกรุงเทพมหานครเข้ามาอย่างภูมิลำเนาในจังหวัดพะเยานั้นทางสำนักงานขนส่งจังหวัดและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ตรวจคัดกรองบุคคลที่เดินทางกลับมาตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้โรงพยาบาลพะเยาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านสถานพยาบาลและวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยานำนักศึกษาพยาบาลเตรียมพร้อมช่วยเหลือหากสถานการณ์ยกระดับและมีความต้องการบุคลากรเพิ่ม ขณะที่ตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาเองก็ได้มีการตั้งด่านสกัดกั้นจำนวน 5 ด่านบนเส้นทางสายหลักที่จะเข้ามาอย่างจังหวัดพะเยาโดยมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการคัดกรองบุคคลอย่างเข้มงวด